สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดตำหมูยอแบบเผ็ดๆกินคู่กับขนมจีนแห้งแบบนี้ค่ะ เป็นขนมจีนแห้งสีฟ้าสีสวยแบบนี้เลยเป็นสีธรรมชาติจากอัญชันนะคะ แช่น้ำไว้5-8นาทีแล้วก็ต้มอีก5-8นาทีค่ะ ระหว่างรอเราก็สิมาตำบักหุ่งถ่านะคะ ใส่พริกแห้งกระเทียมพริกสดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลแล้วก็ผงนัวก็ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ตำให้ละเอียดเลยจ้า ตำพริกกระเทียมให้ละเอียดแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ตำพอหยาบก็พอจ้า บ่ต้องตำให้ละเอียดปานใดเด้อจ้า ตามด้วยใส่บักนาวลงไปค่ะ ตามด้วยบักเขือเปราะใส่ลงไปเนาะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศใส่ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วก็ตำยั่วๆนะคะ ให้บักเขือเทศบักนาวคายน้ำจ้า ปรุงรสชาติด้วยน้ำมะขามเปียกใส่ลงไปแบบสูตรเข้มข้นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บสักเล็กน้อยจ้า ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำปลาแดกเจ้าเก่าเจ้าเดิมแม่บุญล้ำค่ะ ใส่ลงไป3ทัพพีเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็คนโคเล่โคเล่เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างละลายดีแล้วใส่บักฮุ่งลงไปค่ะ บักฮุ่งที่เราสับแบบว่าตอนใหญ่ๆแบบนี้นะคะ จะได้กินแบบว่ามีอรรถรสนะจ๊ะ ตามด้วยหมูยอนะคะ ที่หั่นเป็นแบบนี้ค่ะ ปิดท้ายด้วยผักชีฝรั่งค่ะ เสร็จแล้วก็คนโคเล่ยั่วๆๆเข้ากันนะคะ อุ้ยเป็นตาแซ่บค่ะ ตำบักหุ่งเสร็จแล้วแวะมาเบิ่งเส้นขนมจีนของเรานะคะ สุกเรียบร้อยแล้วเป็นตาแซ่บสีสันแบบน้ำทะเลบักคักนะคะ เทลงไปในจานแบบนี้ค่ะ ตำบักหุ่งของเรานะคะ นี่สีสันเผ็ดเจ็ดจานนะคะ เสิร์ฟคู่กับกิมจิแล้วก็ไก่ทอดค่ะ แล้วก็สิมีขนมจีนนะคะ ขนมจีนที่เราต้องเอาไปล้างน้ำอีกสัก 3-4 น้ำนะคะ ให้มันสีใสๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาจัดใส่จานค่ะ นี่เป็นตาแซ่บบักคักนะคะ เป็นการกินขนมจีนแบบแห้งๆครั้งแรกนะคะ มันสิเป็นรสชาติคือขนมจีนสดบ่นะคะ จัดจานเรียบร้อยแล้วเบิ่งหน้าตาค่ะ นี่ไก่ทอดของเฮาค่ะ แล้วก็มีกิมจิค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปแซ่บๆนำกันเลยจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ก็กินตำหมูยอจ้า ตำหมูยอเผ็ดๆนะ กินกับขนมจีนแห้งค่ะ อันนี้เป็นสีแบบธรรมชาติ สีจากอัญชันเนาะ แล้วก็มีทอดไก่ แล้วก็มีกิมจิจ้ะ กิมจิเกาหลีทำเองเนาะ มา บ่เสียเวลากินกันเลยจ้ะ หิวแฮงนะคะ หมูยอแซ่บๆ นี่จ้า เส้นขนมจีนเฮานะจ๊ะ นี่สีสันสวยบักคักนะคะ สีฟ้าน้ำทะเลไปเลย เป็นสีจากอัญชันเนาะ โอ้ เส้นเหนียวดีบักคักจ้ะ ดีกว่าขนมจีนสดที่เฮาซื้อมากินอยู่จ้ะ นุ่มบักคัก ติดปากครับ กินกับไก่จ้ะ ไก่ทอด แซ่บแซ่บจ้ะ โอ้ เส้นลื่นบักคักค่ะ กิมจิต้นหอมผักกาดจ้ะ กิมจิกรอบๆจ้ะ ยังบ่ทันได้เปรี้ยวปานใดเนาะ แต่ก็แซ่บคือเก่าจ้ะ อื้อหือ หยุมเส้นนำกันจ้า หยุมไป เนี่ย เส้นมันยาวมันเหนียวค่ะ มันบ่เละคือจั่งเส้นขนมจีนสดๆเนาะ กินครั้งแรกจากขนมจีนแห้ง พักเบรกกินน้ำเหมือนเดิมจ้ะ ตัวเก่าเลย ตัวซอยสำหรับคนที่กินหลายๆค่ะ หรือว่าลดอาการนะคะ แก้เผ็ดแก้แสบท้องค่ะ หรือว่าลดน้ำตาลในเลือดนะคะ หรือว่าต้องการขับล้างสารพิษออกจากร่างกายนะคะ ตัวนี้สามารถซอยได้ค่ะทุกคน ดีมากๆเลย ตัวนี้กินเสมอเลย วันละ1ช้อนตวงเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ ขับล้างสารพิษของเรา1ช้อนตวงเท่ากับผัก10กิโล เลยทีเดียวผู้ใดที่บ่มากินผักนะคะ ตัวนี้ซอยได้จ้า นี่1ช้อนตวงใส่ลงไปค่ะ กินกับน้ำเปล่าปกติจ้า แห้งกินกับน้ำเย็นแห้งสดชื่นจ้า รสชาติที่เรียกน้ำเปล่าครับธรรมดาค่ะ นี่ละลายในน้ำนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นล่ะได้กินเลยจ้า นี่มากินให้เบิ่งค่ะ คนจักหน่อยจ้ะ กิน สดชื่นมาก วางไว้ก่อนเนาะ กินต่อค่ะ โอ้ เส้นเหนียวบักคักเลยเนี่ย เส้นเหนียวนุ่มบักคักค่ะ ไก่จ้ะ ไก่ทอด เหนียวบักคัก นุ่มบักคัก อือหือ เส้นยาวต้องคอยตัดเส้นค่ะ เส้นมันเรียงตัวสวยจ้ะ ก็คือขนมจีนแบบว่าเป็นเฮ็ดสดๆมันจะ แห้งต่ำมันแห้งเละค่ะถ้าเป็นแบบนั้นเนาะแบบนี้ดีค่ะ สะดวกสบายเก็บไว้ได้โดนค่ะเป็นแบบแห้งๆเนาะเราสามารถเก็บไว้กินได้หลายเดือน แล้วก็มัน เส้นนุ่มค่ะนุ่มบักคักเลย โอ้ขึ้นจมูก <laughs> มันขึ้นจมูก แซ่บ โอ้ยอิ่มค่ะพี่น้อง ขนมเส้นเหลือบักหลายเลยจ้ะ ห่อหนึ่งกินได้บักหลาย ใครมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจกันนำเลย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันเด้อ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย